ไม่ต่างจากใจของคน
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับทุกทุกท่านเหมือนเดิมตามเช่นเคยนะครับผมเด้อ ท่านผู้ชมครับวันนี้หนุ่มอาร์มคนเดิมกับทางช่องมาวินชาแนลป้าต่อยคนมีเซนต์ผมมาอยู่ที่บ้านแม่ก้าน เป็นยังไงครับงวดที่แล้ว มีแปดมีหกมีหนึ่ง
สวัสดีสวัสดีครับ
ดีเท่าเอาแปดสี่หนึ่งแต่แปดสี่หนึ่งเขามาสามตัวตอดแล้ว
นะครับวันนี้
นะครับท่านผู้ชม
Channel กับ
คือมันเข้ามาแปด แปดหนึ่งหนึ่งแปดกับแม่กับแม่ก้าน
ลาบ
เดี๋ยวงวดนี้มาตามต่อว่าจะได้เลขตัวไหนของงวดวันที่ สิบหก เมษายนนี้พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมดูไว้เป็นแนวทางแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยกับสำหรับเลขแม่ก้านกันงวดงวดนี้นะครับเดี๋ยวงวดนี้ว่าจะได้ยินเสียงกระซิบหรือเปล่าจะได้ยินอีกามาฮ้องหรือเปล่าฮ้องผมผมก็บ่ฮู้นะครับเดี๋ยวคอยมาดูกันให้ดูเป็นแนวทางเหมือนเดิมเด้อ แล้วก็ เพิ่นทีใดตัวใดแบบใดจะมาว่ากันนะครับท่านผู้ชมเนาะไปโอเคครับเดี๋ยวไปชมคลิปกันเลยกับแม่ก้านนะครับผมไปครับ
ไปว่าท่านมา
เออไม่เป็นไรเราก็เปิดสองช่องไปก่อน
ไม่เป็นไรอ่ะสวัสดีครับผม
สวัสดีนะครับช่องหนุ่มอาร์ม
สวัสดี
สวัสดีครับ
ช่องมาวิน Channel นะครับทั้งสอง
ค่ะ
ครับผม
ช่องเลยนะครับ ตอนนี้ป้าต่อยกำลังเปิดช่อง
อ่ะ
โอ้เปิด
เปิดเปิดกล้องอยู่
เปิดกล้องอยู่นะครับ
เปิดกล้องไม่ใช่ว่าเปิดซ่อง <laughs> เออ
เออเอาคันเปิด
ไก่ ไก่ เอฟ ซี เพิ่นเข้าใจ
คันเปิดช่องสิว่าได้มีแมงดาไปบิน
จะมันมีด่า
ไปตอมเพิ่นซะ
ถ้าเปิดซ่องนี่ผู้ที่ประเดิมก่อนนี่คือมาวิน
เออ
<laughs> เอา เออ นะครับ วันนี้ป้าต่อยเดี๋ยวกำลังมานะครับกับแม่แม่การแม่การเป็นได้หลังเลขออกก็กับเขาเนาะแปดหนึ่งหนึ่งแปดเนาะมีแปดมีหกมีหนึ่งที่แม่หายม่านบ่
อืมแปดอืม
สวัสดีหนุ่มอาร์มสวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีทางช่องมาวินมีน้ำ
อ่า มา
ครับ
เนาะค่ะ
พา
สวัสดีครับ
เนาะสวัสดี
กันถากันหมดแล้วเด้อ
จ้าสวัสดีจ้ะ
ป้าด้วยนะคะ
นะครับ
โอ้ยขอโทษขออภัยมาช้าไป
อืม มาซ้าไปนิดนึง เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่างวดงวดนี้นี่ ท่านผู้ชมมาขอแม่การต้องงวดได้เด็ดท่านผู้ชมเพราะว่ามี เอฟ ซี หลายๆท่านเพิ่นบอกว่าน้องอาม พาทีมงานมาขอโชคขอลาภนี่นี่กับแม่การนี่นะครับผมว่าเพิ่นได้ไปโอ้เร็วๆเนี่ยปฏิเพิ่นให้เขาอยู่เด้ปฏิแต่ว่าข่อยลืมข่อยจดไปซื่อๆปฏิ
เออโอ้
อือ
ได้ต่อยเปิดไฟน้ำทั้งสองอันเลย
อืม นะครับอ่านะครับผมท่านผู้ชม นะครับอ่ะวันที่นี้ก็สวัสดีท่านผู้ชมอย่างเป็นทางการนะครับท่านผู้ชมเด้อคือวันนี้มาตามต่อของแม่ก้านนอเวนเนาะ
ครับ
แม่นค่ะ
อืมแปดหนึ่งเห็นปะมีแปดมีหกมีหนึ่ง
อีกาห้องบอกงวดงวดที่แล้วนะครับท่านผู้ชม
งวดที่แล้วอ่า
เอ้าอีกาบอกโค้งสุดท้ายเด้นั่น
แปดหกหนึ่ง
หกหนึ่ง
แปดหก
แต่
แปดหกหนึ่ง
อืมโค้งสุดท้าย
กันเอาสองตัวค่อยไปหลอดเนาะ
แต่เข้าเข้าเพียงสองโตเสียดายเนาะหกว่าเป็นสี่
อืม เนาะถ้าเป็นซี่นี่เขาตอด
เขาโตดพอดีเลย
ตอบแต่
ตอดเลย
อืม
อืมเขาตอดแตดเลยบางหัน นะครับท่านผู้ชมมื้อนี้ก็ เป็นไหนแน่แม่กันหลังเหล็กออกในบ้านเฮาเงียบเงียบบ่
อันล่างเด็กเออเงียบอยู่
บ้านเฮาไหม เงียบยุ่นว่าไอ้ทางบ้านทางขอรอแคเรียนี่มีไผถือเลขบ่อยู่แถวบ้านเฮา
เพิ่นอยากได้แต่สามโตวบ่
เพิ่นอยากได้แต่สามโตเพิ่นบ่ซื้อสองโต
เป็นพากันไปเน้นสามโตแต่ส่วนมากก็นะ
เป็นสามแสดงว่าหมู่บ้านเฮาเขาก็ตามแม่กันหลายอยู่เนาะ
อืม
ตามหลาย
ยายนวลก็ถะนี่อยู่เด้
บ่ตายตามนี่ดิยันพระ
พระก็ยังมาบิณฑบาตถามอีกมาละไปปะนะ
เออ
ปะโท
เออ
บัดทินท่านผู้ชม
ปาดทั้งหลายเฮาสิถามพระเด้
กลายเป็นพามาถามโยม
พระถามโยมเนาะ
เออ
เออก็
อืม
อีกามาละไปปะนะมาตั้งแต่ต้องวดละปู่ว่าซั่นดอก
อืม ถ้าที่ให้ถามอีนี้ว่าอีกามาแล้วไปปฏิ
เออ
มันมาถูกมือแหละครับขึ้นว่ามันจะไปห้องเฮี้ยนไผกันสำหรับกากากาอ่านตัว
มันก็มาหากินตามประสานกกา
แม่นครับ
ที่นี่บ่ว่ากาว่านกพยายามเขาในบ้านหลายนกเขาชะว่านกเอี้ยงนกสารพัดนก
อ่า
เอ้ามันคือบ่อยู่ทง
เขาในบ้าน
เอา
คือ
มันบ่มีแนวกิน
เขาในบ้านปฏิ
คือ อืม
แล้วนกนิดอ่ะ
นกนี้กับเขาในบ้าน
อ๋อแมนอยู่อืม
นกนิดอ๋อ
นกนิด
แมนอยู่
นกนิดก็อยู่ในบ้านเนาะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนอยู่นำขันนกไปอยู่น้ำทงน้ำทาคนไปยิง
อืม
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 มันคนบ่กินนกเด้
ซึ่ง คนบ่กินนก
อือ
อืมแต่ว่าเออ
บ่ บ่มีเด้บ่มีเด้แต่สมัยเฮานั่นยิงอยู่แต่ว่า
แม่นบ่
อืม
เดี๋ยวนี้เด็กน้อยบ่ออกทุ่งมันสิไปยิงไผล่ะ
เออเด็กเด็กน้อยก็ไปกินไก่
มันบ่คือสมัยตะกี้
เคเอฟ ซีเนาะกิน
อืม
สมัยตะกี้นี่มันอีกแบบนึงเนาะสมัยตะกี้นี่พากันเอาหัวขาดหนังสติ๊ก
อืม อืม ไปยิงนกยิง เออ
ไปหันไปหนีไปหาอะไรขี่กระป๋อมไรแง่
เออ
แม่นอยู่
หรือว่าหรือว่าพ่อนกอยู่ทงแล้วว่ามีคนไปยิงนกก็เลยเข้ามาในบ้านเพื่ออยากให้คนยิงบ่
อืม
<laughs>
ยิ่งไหนแม่กาจุ่มมือนี่เขาบ่ยิ่งเด้เขานอนฟังเลข
บ่
ก็นอน
บ่
คันนกมาสิมาห้องบอกมาสิมานอนฟังเลขก็คืออย่างตัวอย่างแม่การ
ฟังเลย อืม
เออ
นั่นล่ะคือนกมา
เป็นไปได้
บ่ยิ่งแต่ว่านอนฟังเอาเลขอืม
นอนฟังเอาเลย
เอ้าเดี๋ยวงวดนี้เพลงไหนเห็นมาไปเห็นนี่ไหมไม่ได้
มาแล้วผัวกับเมียบินมาสองโต
โอ้เป็นเป็นนกคืออีกา
ห้องมาเป็นอีกา
นกหัว
อีกาดำบ่
เออเดี๋ยวแม่แม่แม่
อีกาดำ
มันมันบินมาช่วงไหนวางเลขออกหรือตอนไหน
อันหลังเลขออก
ประมาณจักมือ
เลขเลขออกประมาณสองหมื่นน่ะมันก็มา
อืม
มันได้ยินได้ยินมาเลยนะ
เลยมันมา ได้ยินมาเลย
เจ้าถือนี่มาจากโต
มันมาเพิ่นมามาสองตัว
มาสองโต
ผัวกับเมีย
ผัวกับเมีย
ตัวกับเมีย
โอ้เอาวินมาแปลกได้เจ้านี่
เอาผัวเป็นผู้ชายหรือเป็น
บ่อืม
มันก็มาเป็นครูมันนั่นล่ะแต่ว่าสิเป็นผัวเมียมันบ่ก็บ่ฮู้เออ
มาเป็นครูนะครับเอ่อกระหยอกหยอกแม่การน้ำแน่นะครับมาครูหนึ่ง
อืม
แสดงว่ามาผัวเมีย
คู่หนึ่ง
เออผัวเมียแล้ว
คู่หนึ่ง
อ๋อ
มันมาห้องมาห้องบอกแม่การแล้ว
อ่า
จังไดเอาเว้าสู่ฟังกันน่ะ
อันมันก็ห้องกากามาล่ะเนาะ
อ่า
มันสิห้องหาหมู่มันน่ะบัดนี้อันมันก็ว่าห้าศูนย์เจ็ดพะนะ
หึ
โอ๊ยมันห้องแต่
ห้าศูนย์
เออ
ว่าแต่
เจ็ด
ห้าศูนย์เจ็ด
ว่าแม่การฟังฟังสำเนียงตีเป็นเลขว่าเป็น
ฟังสำเนียงตีเป็นเลขห้าศูนย์เจ็ด
ห้าศูนย์เจ็ด
อืม
โอ
มันก็สิ้เว้ากับผัวเมียแต่ว่าผู้ผู้ได้ยินน่ะเป็นห้าศูนย์เจ็ด
ผู้ใดเงียนเป็นห้าศูนย์เจ็ด
เออเพราะว่าหูนี่เราเราก็ฟังเป็นตัวเลขเนี่ยแล้วคนนั่น
เอา ฮ่า ตุ๊กแกทักไอ้จิ้งจกทักตุ๊กตุ๊ก
จิ้งจก
จบค่ะ
ให้ใครก็ว่าได้ยินว่าหาศูนย์เจ็ดได้ปาก
เออ
จังซี่ล่ะ
อืม
เอากันหน่อยคนในที่ที่ฟังเสียงอีกาเอาออก
แม่น
อืม
อืมฟังเสียงนกเสียงหนู
อืม
เห็นแต่มีสอนแล้วฟังเสียงหนูหูเรียง
บ่ นกนกนี่มันเว้าว่าเป็นภาษาทอกา
อืม
กามันมันสิเว้าออกมาเลยเด้
เออ อืม
อืมกากากาออก
คือ
เออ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 
ออกออกไปเล่นกันเนาะ
อืม มันก็ขึ้นอยู่กับผู้สันทัดกรณีกับผู้มีเส้นเด้ว่า
ผู้สันเออผู้ผู้มีเส้นกับ
มีเส้นกับ
อืม
กากับนกเด้
กับนกกับกา
ครับผม
เอาตั้งแต่เพิ่นบวชหลายพรรษาเพิ่นยังสั่นบ่บ่ได้เนาะ
เออยังฟังบ่
แม่นเพิ่น
ฟังบ่
อืม
รู้เรื่อง
ยังฟังภาษานก
รู้ อืม
เออ
สากาบ่รู้
เอ้า เท่าที่เราเคย ตั้งแต่เกิดมาเป็นมนุษย์เลยเนี่ย เคยเคยฟังฟังภาษาภาษาสัตว์บ้านเฮาเนี่ย มีมีอีไหนเนี่ยถ้าบ่อีกาแล้วเป็นอีหยังเนี่ย
กับแจ้
กับแก่แล้วก็เป็นเป็นงัวบ่ม้อ
อืม อืมเป็นงัวเป็นควาย
งัวงัวควายจังซี่แหม
แล้วแต่ผู้ใดสิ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 เพิ่นสิให้
เออ
อืม
แล้วแต่เพิ่นสิให้ดอก
เอาวันนี้มี
อืม
จังแม่ยายหวานเพิ่นก็ยังฟังกับแจ้ฮู้มาเก้าเจ็ด เก้าเจ็ดเพิ่นนะ
อืม
อืม
บัดสิลงไหมออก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 เพิ่นนะ
อืม
อืมออกบ่หิน
อืม
อืม
ออกเก้าเจ็ดวังหันดิเจ็ดเก้าเก้า
อ๋องวดที่เจ็ด
อืม
เจ็ดนะ
เก้านั่น
เออเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนั่น
อืม
อืมกับแก่ตัวนั้นอยู่ไสล่ะอ่ะ
อยู่เทิงเราเด้อไปเบิ่งเด้อ
เรื่องเรา
โอ้อยู่เทิงเล้า
เราอะละสองหลังอะละอยู่หัน
เออ
เอออยู่เทิงเล้าข้าวกับแก
อืม โอ้ คนเฮาเนี่ยอาวิน ที่ได้ฟังภาษานกภาษากานี่ มันต้องสุดยอดเด้
สุดยอดดิ อืมบ่แม่น
แม่ยายหวาน
อืม
ธรรมดาเด้
ฟังภาษาอันกับแจออก
เออ มีอาการฟังเสียงกา
แม่เสียงกา
อืม
บัดนี้ไม่
อืม
เออ
มียายสอนฟังเสียงหนู
อ่า
เออ
อืม
เออ
โอ้กาผัวเมีย
หนู เออ
อืม นะครับท่านผู้ชมเนาะ โอ้
กาผัวเมียมา
แม่ยี่สวยเลยที่ย่างผ่านไปบางหันนี่
มาเว้า
บ่แม่ค้า
อืม
แม่ข้าบอกเอา
โอ้
อืม นะครับ นี่แหละครับผม ก็คือได้ยินตัวไหนก่อนบางหัน
ห้าศูนย์เจ็ด
ห้าศูนย์เจ็ดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
ถูกต้องครับผม
อันนี้เลขอีกามาฮ้องบอก
ต้อง
แมนอีกามาห้องบอก
ครับ
แต่
งวด
สำหรับตัวเลขนะครับก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้
ว่าเลข
อืม
วิจารณญาณในการรับชม
แม่นค่ะ
นะครับ
แต่ว่านกกับหนูหลายหลายกระรอกก็มา
ห้องต้องงวด
อืม
หลายหลายเป็นหยังจังมาวนแต่อยู่นี่อยู่
อืม ครับ
เอ้า
มันมีแนวกินบ่
อืม
ว่าแม่นเจ้าซ้ำเป็นเขาดินหรอบ่เป็นสวนสัตว์สวนสัตว์เปิด
อืม
เอาจริงเอาตรงๆเด้อภายบริเวณของเฮียแม่การเนี่ย
เออ
มันกับเข้าค่ายสวนสัตว์เปิดเลย
เออเพราะว่าต้นไม้มันซุ่มมัน
เออ
ต้นไม้มันสูงมันเย็น
เย็นแหม
อัน
ถือไหม
อืม
มันขี้คันขากก็อยากเฮาให้เฮาเห็นท้องเด้
เอ้า
นอนหงายเฮ็ดเปิงเวิงเฮ็ดจั่งซี้ล่ะวิน
มันเห็นตัวเลขบ่หั้น
เห็นตัวเลขบ่
บ่เดี๋ยวสิขออยู่
เออ
อืม
อืม
คางคกนะครับท่านผู้ชมก็ก็ให้โชคให้เลขแม่น
คางคก
แม่นแม่นนะเออ
เหมือนกันนะ
คางคก
ท้อง
อ่า
บัดนี้จั่งใดจั่งหงายเฮ็ดแท้แลคือจะ
อันนี้คางคกแม่นเหมือนกัน
เออ
ให้ให้เฮาเบิ่งแต่ว่าท้องมันขาวๆแต่ว่าบ่มีตัวเลขเด้
โอ
อ๋อ
้ อืม คางคก หรือว่า
แม่นอยู่เดะคางคก
ภาษาอีสานก็เรียกว่าขี้คางคากนะครับ
อืมแม่น
อืม
ที่นี่คล้ายๆกับว่าเบิ่งเบิ่งสังเกตเบิ่งแม่การนี่คล้ายๆกับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่น
ขี้ขี้
เพิ่นอาจสิบ่กระซิบ แล้วเพิ่นอาจสิมาให้
เป็นเป็นพวกเป็นนกเป็นกาแม่น
เป็นเป็นนกเป็นกามาบอกหรือว่าต่อไปอาจสิเป็นคางคกเป็นเป็นสรรพสัตว์หลายสิ่งหลายอย่างล่ะที่ที่มาให้แม่การเออ
เอาง่ายๆคือ
อืม
ให้ได้โชคเออ
เพิ่นส่งบริวารมาแล้วไปเพิ่นมีโชคมีลาภ
แมน
เพราะว่าเพิ่นสิสับขาหลอกให้เราสับสนนำเดะ
แมน
แม่น
อืมก็ก็ต้องติดตามเพิ่นดี
ผู้ลางคนก็
แต่ว่ามักแตะมองนี่อีกาห้องที่ว่าหาศูนย์เจ็ดนี่ล่ะเพราะว่ามันมันมาห้องบอกตองหวดเลย
เนาะ
บอกต่องวด
ห้องบอกตองหวดเพราะว่าเมื่องวดบางหันกับห้องมีแปดมีหกมีหนึ่ง
ๆเออ แม่น
แม่น
มันก็ออกแปดหนึ่ง
เออ
ที่นี่บัดนี้งวดนี้มาห้องต่อกับหลังเลขออกมือสองมือห้าศูนย์เจ็ดแสดงว่าที่ให้โชคให้ลาภอีกจนอวิน คิดว่าจังซั่นนะ
เออ
พ่อสอเกิดจากของพร้อมบ่
พุ่นน่ะ
อือ
เอ้าบ่
พศเกิดพร้อม
เจ้าเกิดศูนย์เจ็ดหรือศูนย์ห้า
ปกตินั่นศูนย์ห้าแต่ว่าพอนั่น
เออ ไปเอาใบเกิดผิดบ่
ไปไปเกิดซ่ามาพร้อมน้องไหม
เลยได้ศูนย์เจ็ดบ่
เออไม่ได้ศูนย์เจ็ด้
โอ แสดงว่าเจ้าเจ้าก็เลยเป็นสาวขึ้นมาสอง
เอ้า
มันเป็นจ้า
ปี
ตามหลักศูนย์หามาได้ศูนย์เจ็ดเอ้ามันก็หาศูนย์เจ็ดตอนนั้น
เออหาศูนย์
ก็มีหามีศูนย์มีเจ็ดตัวเดียวก็อีกาห้องเลย
ก็นั่นแหล้ว เออ เออเออ
เปเชเชปะ
โอ้เอาคือตรงกันนี่
ตรงกันเลยท่านผู้ชมอีเอวิ่งตรงกันเลยดีเอ้าแต่ว่าแต่ว่าศูนย์หารมั้
เออ
เออ
แม่น
ปีเกิดจากของตามหลักศูนย์หาที่นี่ไปเอามือเกิดพิษกับไปเอาศูนย์ปีศูนย์เจ็ด
เอาศูนย์เจ็ด
มันก็เป็นหาศูนย์เจ็ดต่อเอากับตัวเดียวก็อีกาห้องได้ตอนนั้น
ก็ตัวเดียวก็อีกาห้องเลยเอามันมันคือสิมาตรงกันเลย
เดี๋ยวไปอีกาออก
เอาละบัดที่นี่
เออ
เคปะเลยบ่
แต่ว่าอย่าลืมว่าอิหยังก็เกิดขึ้นได้เด้อ
นี่แหละครับผมท่านผู้ชมให้เบิ่งเป็นแนวทางฟังไว้
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ
ฟังไว้เป็นแนวทางแล้วก็ให้เบิ่งเอาว่าเป็นจังไดที่เพิ่นให้โชคให้ลาภมานะครับบ่แม่นว่าบางบางท่านก็บอกโอ้บ่คือสิคือสิฟังเลขไอ้อีกาออกเนาะจังซี่จังซั่นบางคนก็ว่าไม่จริงนะที่จะฟังออกบางทีมันขึ้นอยู่กับแต่ละคนครับ
ความเชื่อนะคะ
เออ
แม่นค่ะ
แม่นครับแต่ละคนนี่มันไม่เหมือนกันคนเรามันไม่เหมือนกันทุกคนนี่เกิดมาเนี่ยมันดีอย่างเสียอย่างเดียววินความสามารถแต่ละคนบ่คือกันทุกอย่างเด้
เออ เพราะอ่าแม่นหูคนนี่มันมันมีหลายชนิดเนาะ
หนึ่ง
หูหาเรียง
สอง
เออเขาเว้าดีก็กลายเป็นผิด
โอ
บัดนี้หูหาโชคคือจั่งแม่การ
้ อืม อ่า
หูหูหูรับโชคไหม
อืมอืม
อืมขนาดนก
นกมาฮ้องก็เป็นตัวเลขเป็นเงิน
เออ นกเว้ากัน
อืม
เป็นทอง
ก็ฟังเป็นตัวเลข
เออ
อืม
นี่แหล้วหรือว่าหรือว่าท่านผู้ชมคิดว่าจั่งใดก็ก็จั่งก็เบิ่งติดตามเบิ่งเพราะว่า
เบิ่งเอาติดตามเบิ่ง
เดี๋ยวโค้งสุดท้ายก็จั่งมาตามแม่การอีกเดะเพราะว่า
แม่น ว่ากระซิบมีบ่
หา แม่นห่าเที่ยมี
อืม
เอาเดี๋ยวต้องกระกระซิบมีบ่บ่มีบ่
ภัย
บ่มี
บ่มีแสดงว่าอีกามาห้องบอกตรงหมดต้องหมดเลย
อืม โค้งสุดท้ายก็ต้องก็ต้องมาถามเราอีกเบิ่งถามแม่การเบิ่งอีกอา
อ๋อ
เอ้า งวดว่างหั้นถ้าบ่เกิดบ่มาโค้งสุดท้ายก็บ่ได้นะ
ก็บ่ได้
บ่ได้
แปดหกหนึ่ง
แม่น
อืมแปดหกหนึ่ง
นี่แหละผมถึงบอกไว้ทุกคลิปหรือบอกไว้ทุกท่านผู้ชมให้ดูคลิปให้จบนะครับเพราะว่าถ้าท่านดูไม่จบแล้วท่านจะพลาดแล้วก็จะมาโอดโอยว่าย้อนหลังว่าเพิ่นบอกตอนไหนไอ้ที่ว่าช่วงสามเก้าหานะเพิ่นว่าที่คนว่าเพิ่นบอกตอนไหนจังสี่จังสั่น
ดูให้จบ
อืม
เออไม่เห็นบอกเลยเขาว่าท่านดูไม่จบท่านก็จะไม่รู้เรื่องเลยว่ามันคือยังไงเกิดยังไงเพิ่นจะบอกช่วงไหนอาจจะบอกช่วงสิบวินาทีสุดท้ายจะปัดก็ได้เฮาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเอ่ยออกมาจากจังใด
อืม แม่น
แม่นค่ะ
อืม
เออเพราะว่าสิบสิบวินาทีสุดท้ายอาจจะเป็นสามตัวตรงก็ได้เฮาก็บ่ฮู้แหมครับท่านผู้ชม
เออ ลางเที่ยลางเที่ยต้องเข้าใจเพิ่นเด้อเพิ่นเพิ่นเลี้ยงหลานสามสี่คน
เนาะ แม่น
บัดนี้ตัวเลขลางเที่ยเพิ่นหัวแต่คิดพ้อ
อืม
คือเพิ่นเพิ่นเพิ่นนึกเพิ่นนึกไปต่างๆนานาในการเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานบัดนี้สมองใช้ใช้งานหลายเออ
อืม อืม
ลืมบอกเลขตัวนั้นตัวนี้จั่งซี้แหมบัดนี้
อืม
ท้ายๆคลิปจั่งไปคิดพ้อจั่งซี้ก็มันก็เอ่อคือจั่งเลขเที่ยวนั่นล่ะ
อืม แม่นอยู่
แม่นค่ะ
อืม
นะครับท่านผู้ชมเพราะว่า
แต่เลขอีกาบอก อั่น สามเก้าห้าก็ท้ายคลิปเดะนั่นน่ะ
ท้ายคลิปเพิ่นน่ะเพิ่น
เออ
มื้อนี้
คิดพ้อ
ใช่
ท้าย
มื้อนี้
บัด
ท้ายคลิป
มื้อนี้ผมผมมีกระดาษอาวินถือกระดาษไว้กันนะมื้อนี้ผมไปแมคโครมามาที่นี่ไปแมคโครมามื้อนี้ล่ะ
อืม
ไอ้ผู้ที่ว่าเพิ่นเพิ่นคิดเงินไหมอ้ายจะเบิ่งเลขเลขเลขตัวสุดท้ายเด้อเลขสวยเด้พ่อน้องดิเลขเลขราคาเงินน่ะเป็นหยังบ่แน่เด้เพราะว่าข้อยเคยทักทักให้ลูกค้าเพิ่นเพิ่นเคยบอกไหม
อ๋อหาสี่
ได้โชคได้ลาภเสยไหม
อืม
โอ้เอ้า
หาสี่หา
เออ
เป็น อันมีสี่สี่ห้าห้า
อืม
แล้วก็ตัวสุดท้ายนี่เป็น ห้าสี่ห้า
อ่า นั่นแหละเพราะว่ามันมันมันไอ้จู้จู้แก้กระทักแหม่เอาไปยังพี่เพราะมันข่อยเคยบอกไอ้เลขเพิ่นถือ
เออ อืม
คนนั้นข่อยเคยบอกเคยเคยบอกเลขเพิ่นถือคนนั้นสิคนนั้นสินะเขาเรียกว่า
บอกลูกค้าไปวันนี้ลูกค้าเขาไปถือ
เขาไปถือเขาเลยไอ้ไปซื้อของขวัญมาให้เพิ่นซื้อยังอ่ะซื้อไอ้อิหยังก็เครื่องดูดฝุ่นมาให้
ถ่ายบิน
อืม
โอ้แสดงว่าถือหลายก็ก็ถือหลาย
เออ เขาก็ถือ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 หลายใบอยู่สามตัวอยู่แม่น
ถือนะ อืม
สี่ห้าห้าสี่ห้าสี่บ่
ผมว่าถือถือตัวใด
เออ มีมีซีซีหา
เพิ่นก็ซื้อของอะไรเอาใจ
อืม
อืม
ซื้อของอวิน
สี่ห้าห้า
สี่พันสี่ร้อยห้าสิบห้า
เพิ่นถือมันถือบังหันไหมถือเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นถือสี่แปดหนึ่ง
อืม
ค่าเพิ่นอ่ะ
อ๋อ
คือค่าของมันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ดบาทพอดี
เออ
แต่ว่าสี่พันอยู่ไส
เออ
นี่นี่เป็นสุดท้ายนี่ห้าร้อยสี่สิบห้าบาท
แม่น
อืมห้าสี่ห้าแต่
ห้าสี่
แม่น
ว่าเลขงามห้าสี่ห้า
อืม แต่แต่ว่ายอดรวมตัวนี้คือสี่พันสี่ร้อยห้าสิบห้า
นะครับ อย่าลืมเด้อ
อืม
หาซี่หานี่
ห้าห้านี่ก็งามดีนะกัน
ห้าห้า
สี่ห้าห้าตัว
เออสี่ห้าห้า
สี่
พญวุฒินี่ที่เพิ่นมาหามาขึ้น
สี่ร้อย ห้าสิบห้าใช่ไหมสี่พัน
สละสี่ห้าห้า
อืมสี่ห้าห้า
อยู่ไส
ต่อหารไหม
นี่นะ
เฮ้ย
นี่สี่พันสี่ร้อยห้าสิบห้า
โคสี่พัน อืมสี่สี่ห้าห้าเนาะ
เออนี่ เอา
ซื้อซื้อเลขเป๋าเลย
วันนี้ตัวสุดท้ายนี่คือห้าสี่ห้า
อืมเดี๋ยวมาเบิ่งกันนะ นี่ครับท่านผู้ชมเพิ่นผมไปซื้อของมาเนาะที่นี่บิน บินบินเพิ่นให้มาแบบนี้แม่นบอกว่า
อืม
เออ
ให้เบิ่งไอ้เลขเลขราคาเงินเนี่ยข่อยข่อยเคยบอกบอกบอกเพิ่นถือปฏิ
สี่สี่
สี่สี่ห้าห้าครับผมท่านผู้ชมแล้วก็
สี่ห้าห้า
ราคาเสียจะเป็นหนึ่งหกหนึ่ง
อืม
กับแปดห้านะครับท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นเพิ่นว่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่เพิ่นบอกให้เบิ่งสองอย่างมันนี่เพราะอันนี้อันนี้คือ อ่าผู้ผู้คิดเงินอยู่แมคโคร
อืม
อ่า
ยโส
อืม
อ่าเพิ่นเพิ่นบอกมาจังซี่เพราะว่าเพิ่นเคยบอกบอกอ่าลูกค้าถือ
เออ
ลูกค้าเพิ่นซื้อของสี่ร้อยแปดสิบเอ็ดบาทอุ้ยเลขงามแต่เพิ่นไปทักลูกค้าไหม
เออ
เพิ่นก็เลยซื้อถือด้วย
สี่แปดหนึ่ง
ก็เลยจะซื้อเครื่องดูดฝุ่นมาให้เขา
อ๋อ
อืมอืมสี่แปด
นี่ อันนี้คือคือให้เบิ่งประมาณนี้
อันนี้เขาก็ทักคือกันนะนะ
เออเขาใช้กันเอาห้าเบิ่งกันนะ
เขามาทักของน้องบาม
แมนมันเป็นจังสี่นะ
อืม นี่คนมีดวงเถอะ
แมน
เขาอาจสิบ่ได้ทักไปสุคนเนาะ
บ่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 หน่อยคนที่ที่ที่ถือชะตาดิ
เออ
วันนี้มาทักถือคนพร้อมมาที่นี่
นี่เนาะค่ะ
เออ
เบิ่ง
ข่อยแหงสายมู่หาเลขให้หมู่เจ้าอยู่ที่นี่
สี่สี่ห้าห้า
เออ
กับหนึ่งหกหนึ่งแล้วก็แปด
อืม
แปดห้า
ห้า
อันนี้คือเลขเพิ่น ไอของแคชเชียร์เพิ่นจ่ายผู้ผู้รับ
อ่า
อืมอืม
เงินเด้อของไอยูแมคโครยาโส
เออ
เบิ่งไว้เป็น
เพิ่นเพิ่นได้เครื่องดูดฝุ่นจากลูกค้า
ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ
อืม ได้เครื่องดูดฝุ่นโอ้ยเอาวิทย์เครื่องดูดฝุ่นบางอย่างดีเลย
เพื่อเป็นแนวทาง
อืม
เพิ่นว่าเขาเขาถือเขาเลยซื้อเครื่องดูดฝุ่นมาให้ไหมบ่คิดว่าบ่คิดว่าสิบอกเขาถือไหมเขาวางสิไหมโอ้
เออแต่เจ้าของยังบ่ฮู้อยู่ติ
ที่เพิ่นเพิ่น แม่นเพิ่นก็เลยมาทักผมว่าไอ้อ่า
เออ
พี่พี่พี่เบิ่งเลขไอ้ราคาเงินเด้อเพราะหนูเคยไปบอกลูกค้าเพิ่นถือแม่บัดนี้บอกโอเคโอเค
อืมมาบอกโตตอนมันคักเนาะ
สี่สี่
เออ
ห้าห้า
ผมก็เลยมาบอกท่านผู้ชมครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นหนึ่ง
อืม
บอกตอนคักนะ
หกหนึ่งกับแปดห้าเนาะค่ะ
มา
สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
นะครับ นี่แหละครับมาตามต่อกับแม่การให้เบิ่งว่า
ทางช่องเสนอเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
ได้โชคได้ลาภแบบนี้ อีกามาห้องแล้ว แต่ว่าอย่าลืมเด้อคืออีกาห้องตองงวดเลย
กับประมาณนี้
อืม
อีกาเนี่ยห้องตองงวดก็คือห้าศูนย์เจ็ดนั่นไปตรงกับพ่อสอแม่การอีกท่านผู้ชม
พศเกิดเพิ่น
อ่า
ศูนย์เจ็ด
ที่พอเพิ่นไปเอาวันอ่า
นะครับ
เรียกว่าปีเกิด
อืม
ปีเกิดพร้อมน้อง
แปลใบเกิดผิด
พร้อมน้องไหมน้องใหม่
เออมาพร้อมน้อง อืมมันเกิดศูนย์ห้าแต่ว่าแปลใบเกิดศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
เออพร้อมน้อง
ก็เป็นห้าศูนย์เจ็ด
เป็นห้าศูนย์เจ็ด
อืมตรงกับแม่การเลยเป๊ะเลย มาที่นี่ ส่วนไอ้บินบินนี่เด้อบินของเนี่ยเป็นเป็นอ่าผู้ที่เป็นมาบอกผมได้ผมเลยเก็บตามมามาเก็บเด้ที่ขยังจับอยู่พุ่นเด้
เออ
ก็เลยเก็บมาบอกท่านผู้ชมนำแต่ที่นี่เลยถือได้โอกาสบอกเลย
อืม อืม
นะครับท่านผู้ชมเนาะ
ก็ก็
ก็จะเป็นประมาณนี้
ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทาง
แมนครับผม
เป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชม
นะครับมาขอโชคขอรับให้แล้วนะครับเอาแม่การมาที่นี่ งวดนาเนี่ยงวดนี้ละที่ว่าบอกเนาะบ่ว่าจะเป็นเสียงกระซิบบ่ว่าจะเป็นอีกาห้อง อีกาห้องก็คือบอกแล้ว
อืม
เดี๋ยวเฮามาโค้งสุดท้ายว่ากระซิบสิเป็นยังไง
น้อง
แม่นว่าสิมีกระซิบบ่งวดนี้
แบบใด บัดที่นี่ถ้าบอก เอฟ ซี ถือสามโตตรง บ่ว่าจะเป็นกระซิบบ่ว่าจะเป็นอีกาห้องเนาะอยากได้หยัง
อืมอยากได้
อยากได้ทองนักบาท
นักบาท
อืม
คือเอาจักสั้น ไปเอาท่องพาดบาทพระจังได เป็นนักบาทพระพระปฏิบัติบ่
อืม
เพิ่นว่าอยากได้ท่องนักบาทเอา
อืม
ถ้าท่านผู้ชมได้สามตัวตรงๆจากแม่การจัดให้เพิ่นเลยท่องนักบาท
อืมเพิ่นเลย อืม
เออแสดงว่าไปเอาท่องเอียงไปพ่นสีเดียวเนาะ
อืม
เออ
แล้วเอาบาทมาไว้บ่
เอาบาทมาไว้มัน
มันหนักใส่บาทบ่
หลวงปู่เราสิหนักบาทแล้วสิฮอด
หยอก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 ครับ
เออ
วัดบ่บุญ
อืมก็ประมาณนั้น
โทรโทรศัพท์มาวินฮ้อนฮ้อน
ว่า
เออนะครับ
แต่ แต่ ปู่มาบิณฑบาตเพิ่นก็ยังถามอยู่ปานใดกาสิมาบอกอีก
เนาะพระก็ถามแหม
อืม อืมตามแล้วเขาต้องถามพระดิ
แม่นต้องถามพระเพราะว่าพระอยู่ในศีล
เออ
ว่าเป็นหยังที่แม่อยากได้ เอฟ ซี จัดให้แล้ว
อืม
ถ้าได้ถูกสามตัวตรงๆนะคือแบบสามเก้าหานะจังสันนะเป๊ะได้แน่นอน เดี๋ยวจัดให้
อืม
บ่ยากเลยเรื่องนี้นะครับ กะบ่มีหยังแล้วตามขั้นตอน
ครับ
ของทางช่องมาวินชาแนลน้องอาร์มคนเดิมปัดต่อยก็มีเส้นนะครับ
ค่ะ
กะบ่รบกวนแล้วกับแม่การนะครับผมเนาะ เอาอาวินบอกจังได
ไก่คือขันจั่งซั้น
ฮะ
อ๋อ
ออกก็ออกแท้นะ
เออ
เออ
ออกก็ออกแท้
ก็นะครับสุดท้ายคลิปนี้นะครับก็จะได้กราบล่าในการบอกถึง เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับเพราะว่า
ครับผม
ในการงวดนี้ก็คือมาตามต่อให้ เอฟ ซี ท่านผู้ชมทั้งบ้าน
อืม
ทุกท่านทุกคนได้เบิ่งได้ฟังได้เห็นนำกันแล้วแต่ว่างวดงวดนี้เนาะเพิ่นได้แค่เลขอีกามาบอก
อืม
แต่สำหรับเอ่อไพ่กระซิบยังบ่ทันมีนะครับท่านผู้ชมยังบ่ทันมีแล้วเลขในใจเพิ่นก็บ่มีก็
ครับ
แม่น
คือเพิ่นได้ยินจากอีกาฮ้องบอก
อย่างเดียว
ห้าศูนย์เจ็ด
ครับ
ตัวเดียวนะครับ
ครับผม
แล้วก็โค้งสุดท้ายเดี๋ยวจะค่อยมาตามต่อว่าแม่การเพิ่นสิมีไพ่กระซิบมากระซิบบอกเพิ่นบ่หรือว่าอีกามาฮ้องเปลี่ยนตัวเลขหรือจังใดบ่
ครับ อืม
จังค่อยมาตามต่ออีกเทื่อนึง
ครับผม
สำหรับสุดท้ายคลิปนะครับคลิปนี้พี่นี่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับทีมงานนำนี้นะครับนุ่มอามคนเดิม
ครับผม
มาวินชาแนลป้าต้อยชาแนลพ่อทองแดงคนเดิมด้วยนะครับ
ครับผม
สุดท้ายคลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับสุขภาพแข็งแรงโชคดีร่ำรวยฟังๆกันทุกท่านทุกคนคิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาทุกท่านทุกคนขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเจริญสำหรับคลิปนี้พี่นี่ก็ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โชคดีครับ
ขอบคุณมากครับแม่ก้านครับ
เฮงเฮงรวยๆกันสุขูสุขคนนะครับผมสวัสดีครับ